สวัสดีครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนคงรอการมาเยือนของ Resident Evil 4 Remake ที่จะวางจำหน่ายในวันที่ 24 มีนาคม 2023 ที่จะถึงนี้ใช่ไหมครับ และเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมระดับตำนานที่ทำออกมาได้ดีมาก ซึ่งมันทำให้แฟนเกมผู้เล่น รวมไปถึงตัวผู้พัฒนาเกม ก็แอบตึงไม่น้อย เพราะว่าต้นฉบับออกมาดีขนาดนั้น จะทำยังไงให้มันออกมาเป็นยุคใหม่และดีกว่าเดิมได้ แถมยังมีปัญหาจากตอนภาค 3 Remake ที่คนตั้งการ์ดกันไว้ว่ามันอาจจะออกมาไม่ดีก็ได้ แต่หลังจากที่ทาง Game Informer ได้ออกตัวอย่าง gameplay ล่าสุด ก็ทำให้เราได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่ชัดเจนขึ้น เราไปชมกันครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง อันดับแรกการเคลื่อนไหวถอดมาจาก Resident Evil 2 Remake แต่มีความคล่องมากขึ้น การบังคับและการเคลื่อนไหวของโมเดลตัวละครในภาค 4 Remake จะถูกเปลี่ยนจากแบบเดิมที่เคยมีเป็นการบังคับแบบเกมภาค 2 Remake โดย Leon จะสามารถหมุนตัวได้ 360 องศาอย่างคล่องแคล่วมากขึ้น รวมไปถึงการ delay ในการเปลี่ยนอาวุธ การ reload การตั้งค่าเล็ง และการเดิน วิ่ง จะคล่องตัวขึ้นอย่างมาก เนื่องจากตัวเกมภาคนี้จะมีความบู๊มากกว่าภาค 2 Remake เพื่อรองรับศัตรูที่จะกรูกันเข้ามาไม่ขาดสายนั่นเองครับ เรื่องที่ 2 ภาคนี้ไม่มี Quick Time Event มากวนใจ อีกหนึ่งในข้อเสียที่แฟนเกมบ่นกันมากที่สุดในภาค 4 ต้นฉบับเลย ก็คือส่วนของ Quick Time Event นี่แหละ ซึ่งจะปรากฏขึ้นมาเป็นปุ่มให้กดอย่างฉับพลัน ถ้าใครไม่ทันตั้งตัวหรือดู cutscene เพลินๆ
Bruce,
ก็มีสิทธิ์ตายได้ง่ายๆ
this is Condor One.
ซึ่งในภาค 4 Remake นี้
Hunnigan here. What's your sit rep?
ได้เอาตรงส่วนนี้ออกไปแล้ว และตีความการต่อสู้โดยใช้
President's daughter, Baby Eagle.
Quick Time Event ใหม่หมดเลยซึ่งจะทำให้ผู้เล่น
It's likely she's in this village.
ได้ดื่มด่ำ
My intel was correct then.
กับ gameplay และเนื้อเรื่องอย่างเต็มที่
Well done.
ไม่ต้องตั้งการ์ดหรือระแวงว่าจะมีปุ่มให้กด
Something's happened to the people here. My escorts are
โผล่มาตอนไหนครับ ข้อที่ 3 ช่องเปลี่ยนอาวุธใส่ได้มากขึ้นเป็น 8 ช่องรวมระเบิดด้วย ถ้าเราย้อนกลับไปในภาค 4 ต้นฉบับเนี่ย เวลาเราจะเปลี่ยนปืนจะต้องเปิดกระเป๋าเข้า Inventory แล้วเปลี่ยนอาวุธจากในกระเป๋าเท่านั้น แต่สำหรับภาคนี้ใช้ระบบเหมือนภาค 2 คือกดลูกศรเปลี่ยนอาวุธได้จากปุ่มบนล่างซ้ายขวา แต่ที่เพิ่มมากขึ้นก็คือจาก 4 ช่องกลายเป็น 8 ช่อง ซึ่งทั้งหมดนี้สามารถใส่ระเบิดเข้าไปได้อีกด้วย ไม่ได้แยกปุ่มโยนระเบิดกับปุ่มปืนให้ต่างกันและ แต่จะใช้ปุ่มเดียวกัน แต่คนละสล็อตทำให้การเลือกใช้งานง่ายขึ้น และทำให้คุณต้องคิดว่าควรใส่อาวุธอะไรเข้าไปบ้าง ถึงจะเหมาะสมกับสถานการณ์นั้นๆ ข้อที่ 4 สามารถใช้มีด parry ศัตรูได้ แต่มีการเสื่อมและพังได้นะ จากตอนภาค 4 ต้นฉบับ มีดถือเป็นหนึ่งอาวุธที่ใช้ฟรี ใช้ได้เรื่อยๆ และเป็นตัวประหยัดกระสุนของภาคนี้ แลกกับการที่ไม่ค่อยมี damage แต่สำหรับภาค 4 Remake อาวุธมีดจะถูกแยกเป็นไอเทมที่สามารถเก็บได้ มีจำนวนหลายชิ้น และมีค่าเสื่อมสภาพจากการใช้งาน ถ้าค่าเสื่อมสภาพหมด มีดก็จะพังไป แต่ข้อดีของมันคือ สามารถเพิ่มโอกาสให้คุณรอดชีวิตด้วยการ parry ศัตรูได้ ในจังหวะที่ศัตรูกำลังโจมตีคุณ ถ้าคุณกดถูกจังหวะ ก็จะสามารถใช้มีดปัดการโจมตีของศัตรูได้ แถมยังป้องกัน one shot kill จากพวกเลื่อยได้อีกด้วย ข้อที่ 5 มีไม้กระดานมากั้นหน้าต่างได้ เกมภาคนี้จะเพิ่มไอเทมไม้กระดานอย่างภาค 2 รีเมคเข้ามา ช่วยซื้อเวลาให้กับรีออนในการสู้กับพวกชาวบ้าน ไม้กระดานจะเอาไว้แปะตามหน้าต่างเพื่อป้องกัน กรณีที่พวกชาวบ้านกำลังจะบุกเข้ามาทางหน้าต่างนั่นเองครับทำให้เรามีเวลาเตรียมตัวเก็บของและวางแผนการต่อสู้ได้เยอะขึ้น หรือจะเป็นการขวางทางชาวบ้าน แล้วเราก็ยิงผ่านหน้าต่างออกไปก็ได้ทำให้เราต่อสู้กับชาวบ้านได้ง่ายขึ้น และไม่ต้องเสี่ยงว่าศัตรูจะเข้าประชิดตัวเราได้ง่าย ข้อที่ 6 มีระบบ storage ไว้เก็บของที่จุดเซฟ โดยปกติแล้วจุดเซฟหรือเครื่องพิมพ์ดีดในภาค 4 ต้นฉบับ จะทำหน้าที่เป็นแค่จุดเซฟเท่านั้น แต่สำหรับภาค 4 Remake เครื่องพิมพ์ดีดยังทำหน้าที่เป็น storage หรือคลังเก็บของเอาไว้ใช้เก็บของที่ยังไม่ต้องการใช้ในตอนนี้เอาไว้ก่อน แล้วเราสามารถเอากลับมาใช้ในภายหลังได้ ซึ่งมันค่อนข้างดีมากๆครับ เพราะถ้าเป็นภาคเก่าคือของไหนยังไม่ได้ใช้ ต้องขายทิ้งเท่านั้น เพราะจะเปลืองช่องกระเป๋า และไม่สามารถเก็บปืนตัวเกมไว้อัปเกรดท้ายเกมได้ เพราะปืนอื่นระหว่างทางมันดีกว่า แทบจะต้องเลือกเล่นปืนใดปืนหนึ่งไปเลย แต่สำหรับภาคนี้สามารถเปลี่ยนได้แบบชิวๆแล้ว ข้อที่ 7 เพิ่มระบบ Charms เครื่องรางที่สนับสนุนการเล่น นอกจาก Storage แล้วยังมีระบบ Charms ที่เพิ่มเข้ามาในส่วนของเครื่องพิมพ์ดีดอีกด้วย ซึ่งระบบ Charms คือเครื่องประดับที่ใช้ติดคู่กับกระเป๋าเพื่อเพิ่ม status หรือค่าสถานะบางอย่างเพื่อสนับสนุนการเล่นของเรา เช่น ถ้าติด Charms รูปไก่ที่ชื่อว่า Chicken ให้กับกระเป๋า ก็จะทำให้เกิดการเพิ่มเลือดจากการกินไข่ทุกชนิด เพิ่มมากขึ้นอีก 100% เลยทีเดียว และยังมี Charms อื่น ๆ ที่ยังไม่เปิดเผยในเกมนี้อีก ถือว่าช่วยให้การเล่นสบายขึ้นเยอะครับ ข้อที่ 8 มีศัตรูชนิดใหม่รอคุณอยู่ ในเมื่อรีเมคใหม่ทั้ง gameplay ฉากและระบบอื่น ๆ ในแง่ของศัตรูก็มีการเพิ่มเติมเข้าไปเหมือนกัน เพราะถ้าทุกอย่างเหมือนเดิม เกมก็คงจะน่าเบื่อใช่ไหม โดยศัตรูที่เพิ่มเข้ามาให้เห็นใน gameplay เด่นๆ ก็จะมีชาวบ้านคอหัก ที่จะเป็นเหมือนกับซุปเปอร์ซอมบี้ที่ถึกขึ้น วิ่งเร็วขึ้นดุขึ้น และปีศาจหัววัวที่ถือค้อนทุบบ้านให้พังได้ จะมีความถึกและรัศมีในการโจมตีที่กว้างกว่าชาวบ้านปกติเป็นต้นนะ ซึ่งเชื่อว่าในด่านอื่นๆ ก็จะมีศัตรูอื่นๆ เพิ่มเข้ามาอีกเช่นเดียวกัน ต้องรอดูกันว่าในเกมจริงจะออกมาเป็นยังไงครับ ข้อที่ 9 มีระบบ quest เสริมจากพ่อค้าด้วย ภาค 4 Remake บริเวณที่พ่อค้าตั้งขายของอยู่ จะปรากฏแผ่นประกาศเป็นลักษณะคล้ายกับใบปลิวสีฟ้า ติดอยู่ตามผนังหรือกำแพง ซึ่งถ้าเราไปกดคุยก็จะปรากฏ quest ย่อยขึ้นมา ให้เราไปทำอะไรที่ไหน และได้รางวัลตอบแทนอะไรบ้าง เมื่อเราทำ quest เสร็จสิ้นแล้ว กลับมาคุยกับพ่อค้าอีกครั้ง เราก็จะได้รางวัลตอบแทน ซึ่งเป็นระบบใหม่ที่ช่วยให้เราสนุกขึ้น และมีเหตุผลในการเดินกลับไปยังสถานที่เก่าๆอีกครั้งนั่นเอง ข้อที่ 10 มีท่าปลิดชีพที่ใช้แล้วปรสิตจะไม่โผล่ โดยปกติแล้วในภาค 4 ต้นฉบับนะครับ เราจะสามารถซ้ำศัตรูที่กำลังล้มตัวนอนอยู่ที่พื้นได้ด้วยการกระทืบ ซึ่งอย่างมากก็คือหัวแตกและมีโอกาสที่ปรสิตจะโผล่ออกมา แต่สำหรับภาคนี้ การซ้ำศัตรูที่ล้มจะถูกเปลี่ยนเป็นการใช้มีดแทงเข้าไปที่คอของศัตรู ข้อดีก็คือตายชัวร์แน่นอน และการันตีว่าปรสิตจะไม่เกิดขึ้น แต่ก็มีข้อเสียที่ความทนทานของมีดที่ใช้ก็จะเสื่อมลงด้วย เป็นเหมือนการลงทุนที่จะตัดปัญหา คุณอาจจะต้องเลือกว่าจะฆ่าศัตรูให้ตายสนิท หรือเก็บมีดไว้แพรรี่ยามคับขัน ก็ตามแต่จะพิจารณาของแต่ละคนเนาะ ข้อที่ 11 สามารถย่อง stealth ศัตรูได้ นอกจากจะใช้ท่าปลิดชีพศัตรูขณะที่ล้มนอนกับพื้นได้แล้ว ภาค 4 นี้รีออนยังสามารถเข้าสู่สถานะย่องเบา ได้เหมือนกับเกม stealth อื่นๆเลย โดยความเร็วในการเคลื่อนที่ก็จะช้าลง แต่ก็จะส่งเสียงเบาลงไปด้วย ใช้ย่องเข้าไปข้างหลังศัตรูที่มองไม่เห็นเรา และทำการ stealth ศัตรูที่เผลอเป็นการลดปริมาณศัตรูก่อนสู้ fight ใหญ่ และเป็นการประหยัดทรัพยากรได้อีกด้วยครับ ข้อสุดท้ายเลย มีการเปลี่ยนระบบของตัวแอชลีย์ใหม่ทั้งหมด ระบบของตัวละครแอชลีย์ในภาค 4 Remake นี้เปลี่ยนใหม่มากๆ อย่างแรกเลยคำสั่งของลีออนที่สามารถสั่งแอชลีย์ได้นั้นจะเหลือแค่ 2 อย่างคือ ตามมาเพื่อให้แอชลีย์เดินตามเรา และหนีไป เพื่อให้แอชลีย์ออกจากการต่อสู้ไปเอง โดยภาคนี้แอชลีย์จะไม่มีหลอดเลือด เหมือนภาคต้นฉบับแล้ว ซึ่งศัตรูยังสามารถลักพาตัวแอชลีย์ได้เหมือนเดิม แต่จะถูกแบ่งออกเป็น 2 ช่วง ช่วงแรกคือตอนแอชลีย์โดนอุ้มครั้งที่ 1 ถ้าเราช่วยแอชลีย์ทันจะกลับสู่สภาวะปกติ แต่ถ้าช่วยไม่ทันแอชลีย์จะดิ้นจนหลุดออกมาเอง แล้วจะเข้าสู่ช่วงที่ 2 คือสถานะบาดเจ็บ คุณต้องใช้ยาเพื่อรักษาแอชลีย์ที่บาดเจ็บให้กลับสู่สภาวะปกติตามเดิม แต่ถ้าคุณไม่รักษาแอชลีย์แล้วโดนศัตรูโจมตีอีกครั้ง แอชลีย์ก็จะตายครับ และนี่คือข้อสรุปด้าน gameplay จากคลิป gameplay ล่าสุดที่ถูกปล่อยออกมาครับ ตัวเกมจะวางจำหน่ายในวัน ที่
Guess you me.
24 มีนาคม 2023 อีกเพียงแค่เดือนเดียว
Baked education, eh?
คิดว่า gameplay ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้แล้ว หรือถ้าเกิดมีอะไรก็คงเป็นอะไรเล็กๆ น้อยๆล่ะครับสำหรับใครชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ Thisisgame Thailand เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิป หน้าสวัสดีครับ
You will receive our most sacred body. It begins now.